ไม่คิดว่าตอนแรกนึกว่าเขาจะไม่ร้องไห้
ฟอร์มเฟิร์มกูหมดกัน ไม่รู้จริงๆนะว่ามันหลอกมันเล่นดีมากเลยนะ คือเขาล้มลงไปเลย ถ้าตายไปอ่ะก็คงต้องเป็นพี่เกลือนึกออกป่ะนี่พูดแล้วว่าถ้าเป็นครั้งหน้าก็คือพี่นี่ไม่ได้เข้าไปช่วยนะ แต่ที่สำคัญคือไปกระทืบไปกระทืบไปกระทืบแต่ที่สำคัญคือไปกระทืบซ้ำด้วย สุดท้ายพอแบบถือเค้กเข้ามาโอ้โห อยากจะด่าเป็นภาษาตุรกี
คือต้องบอกว่าผมก็ไม่คือคิดน้อย จังหวะนั้นอะคิดเอาสนุกขอโทษก่อนแฟนคลับพี่ซานิ
ไม่หรอกไม่หรอกตั้ม
ที่แบบว่า ไปทำให้ศิลปินของเขา ร้องไห้
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าไปลุมไอ้เหี้ยเดี๋ยวหายใจไม่ออก
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
อย่าเพิ่งลุมเดี๋ยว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 
มึงแกล้งปะเนี่ย
แป๊บนึงพี่
มันตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เฮีย กูกลัวมึงเป็นอะไรไง มึงตายไปกูอยู่กับใครไอ้เหี้ย
เอาจริงไม่ได้ตั้งใจ คือ
ตบปากไม่ตั้งใจเลยตบปากตบปากตัวเอง
ไม่คือจริงๆอ่ะอยากจะเซอร์ไพรส์วันเกิดอยู่แล้วในช่วงนั้น อยากจะเซอร์ไพรส์วันเกิดเอ๊ะอยากเล่นอะไรดี
ก็ happy birthday ดีๆ
มันก็จะธรรมดาไปไงเราก็เลยถามผู้จัดการพี่นี้ ว่าเอ๊ะพี่นี้นี่คือว่าถ้าเกิดว่าเราจะแกล้งเขาเนี่ยในเรื่องอะไร ผู้จัดการพี่นี้ก็บอกว่า มึงพี่นี้เนี่ยเขาขี้สงสารคน คือจะร้องไห้ง่ายๆเลยกับถ้าคนที่รักอะ แบบเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือรู้สึกไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะ sensitive เรื่องนี้ แล้วก็ผมเตรียมการประมาณคิดไว้อะนะที่ถามผู้จัดการเขาไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง ที่ถาม
แล้วก็ยืนแล้วก็ทำตาหลอกลวงกันอยู่อย่างนั้นน่ะเหรอ
ไม่ก็คือว่าเราถ่ายอาทิตย์เว้นอาทิตย์ใช่ไหม อาทิตย์เนี้ยถามพี่ฝนไปแล้วเพื่อที่จะแกล้งอาทิตย์หน้า
นี่รู้ไหมว่าด่าอยู่ในแมสนะ มันด่าออกไม่ได้ก็ด่าอยู่ในแมส
ปากอย่าขมุบขมิบสิ
เออรู้ได้เห็นได้ไงเนี่ย
เสร็จปั๊บเราก็แบบอ่ะก็กะตั้งกล้องถ่ายอะไรแต่พอดีว่าถ่าย sound check พอดีแบบมันมีกล้อง ที่แบบคือทุกคนในกองรู้
ไม่ คือไม่มีงบ ไปยืมฟุตเขา ไปให้เขาถ่ายให้ยอมรับไปตรงๆ
ใช่ ใช่รายการยังไม่มีงบ เพิ่งเปิดช่องมาได้ไม่นาน
เออ
ยังไม่มีงบแล้วก็เลยรู้สึกว่า ก็ให้เขาถ่ายให้ด้วยอะไรอย่างนี้
เออ
แล้วก็คิดมาตอนแรกอ่ะไม่คิดว่าตอนแรกนึกว่าเขาจะไม่ร้องไห้แล้วเพราะตอนที่ยังอยู่อ่ะตอนที่พี่ยกผมอ่ะพี่ยังไม่ร้องไห้เว้ย
อืม
ผมก็กะว่าโอเคคงได้แค่แบบ ตกใจตกใจอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถือเค้กเข้ามาร้องไห้ นี่คนดูเขาประทับใจมากเลยเขาบอกว่าหุ้ยนานๆจะเห็นน้ำตาพี่ซานิ
ประทับใจกับเรื่องอื่นก็ได้ มันมีเรื่องอีกเยอะแยะมากมายในโลกใบนี้ ให้เขาประทับใจพี่อีกเยอะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องนี้
ไม่อยากให้เห็นมุมนี้ไงมุมที่พี่นี้แบบรักน้องความอ่อนมุมอ่อนโยนของพี่ซานิเนี่ยมุมนี้พี่มีก็มี
การฟอร์มเฟิร์มกูหมดกัน หมดกัน
ถามพี่นี้ดีกว่ารู้สึกไง
ตอนไม่รู้จริงๆนะว่ามันหลอกมันเล่นดีมากเลยนะถ้าได้ตุ๊กตาได้ตุ๊กตาผีไป คือจะให้ตุ๊กตาทองก็แบบ
รางวัลหน้าตลาด
มัน รางวัลหน้าตลาดไปเล่นดีมากแล้วเล่นตั้งแต่กลางคืนส่งไลน์มาในกรุ๊ปว่าแบบพี่ผมแบบมีอาการนี้นะแบบพรุ่งนี้มันต้องไปตรวจกี่โมง
ไปสายได้ไหม
ไปสายได้ไหมพี่ผมสายหน่อยได้ไหมแล้วทีมงานก็แบบเอ้ยตั้มพี่ขออนุญาตโทรหานะเราก็บอกว่าตั้มพักผ่อนเถอะถ้าเกิดมันเป็นมันไอเนี้ยก็ไม่มาก็ได้หรือแบบหรือจะแบบไม่ตรวจหรือตรวจสายหน่อยให้ทีมงานช่วยหน่อยเราก็เครียดตั้งแต่กลางคืนแล้วพอมาตอนเช้าเราก็เห็นมันเราก็แบบเฮ้ยมันก็ออกอาการอะตั้งแต่เช้าอะ
กรดไหลย้อนตอนแรกบอกว่าเป็นกรดไหลย้อน
เป็นกรดไหลย้อนแล้วเราอะเป็นคนแบบปากเป็นแบบนี้อยู่แล้วอะเราก็ไม่อยากจะแบบโรแมนติกอะเนาะเราก็แบบอุ๊ยคนขอโทษนะคะคนเลวมันตายยาก ไม่เห็นหรอเวลาคนที่เขาเสียไปส่วนใหญ่เขาจะแบบโอ้ยเสียดายความดีเขาจังเลย RIP นะแต่เนี้ยมันตายช้านรกมันคิวเต็ม
แล้วร้องไห้ไหมแล้วร้องไห้ไหม
เราก็พูดไป เสร็จพูดไปเสร็จปุ๊บเราก็พยายามแต่ ในจังหวะนั้นอะเราโฟกัสเขาตลอดไงโฟกัสว่าเฮ้ยเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแบบน้องเรามันจะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยหลังๆมาเนี่ยตั้มก็ทำงานเยอะด้วยและเราก็เคยมีอาการแบบเนี้ยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบคอยดูเขาคราวนี้พอโฟกัสเขาเราเลยไม่ได้มองเลยว่าใครแอบถ่ายแล้วบ้างโดมจารุวัฒน์ค่ะ
อืม
นี่ก็ไม่ใช่คนดี
อ้าว
ตามถ่ายแต่เราก็ไม่รู้เรื่อง ทีมงานก็ถ่ายเราก็ไม่รู้เรื่องอีกก็งงมากแล้วพอสุดท้ายคือเขาล้มลงไปเลยในระหว่างที่เราถ่ายของเทปแกรนอยู่
อืม
แล้วแบบแกรนพูดมาคำแรกบอกว่า ตั้มมึงแกล้งปะเนี่ย
ตอนนั้นเอ๊ะไหมรู้สึกไหมว่าแก
ไม่เอะเลยเพราะว่าเราคิดว่าเขาอะไม่รู้เหมือนเรา
อ๋อพี่แกนไม่รู้
เรา รู้ตั้งแต่กลางคืนเราก็เลยพูดว่าโอ๊ยไม่เป็นไรแกนอะไม่รู้ว่าน้องเป็นอะไรเราก็เลยรีบวิ่งเข้ามาก่อนแต่เราวิ่งคนแรกเลยไงเพราะด้วยความที่พิธีกรคู่ ถ้าตายไปอะก็คงต้องเป็นพี่เกลือนึกออกป่ะ แต่ก็ถามว่าดีไหมก็ดีแต่ว่ากูก็ต้องส่งแบบส่งมึงให้สมพระเกียรตินึกออกไหม แบบว่าประคองน้องอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งในใจก็แบบมีคุณเคืองอยู่แล้ว
มี ในใจก็คือ
ไปได้ก็ดี
แม่ไปได้ก็ดี
ไม่
หยอก
รู้สึกผิดไหม
สนุกมาสนุก
รู้สึกไม่ดีมากกว่าในคราวต่อไปว่าถ้าเกิดว่าเป็นจริงๆเพราะมีบางคอมเมนต์อะเราอาจจะไม่ได้คิดถึงจุดนั้นเราอาจจะคิดถึงว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์หยอกหยอกแกล้งพี่นี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาเค้กมาให้
แต่พี่นี้พูดแล้วว่าถ้าเป็นครั้งหน้าก็คือพี่นี้ไม่ได้เข้าไปช่วยนะ แต่ที่สำคัญคือไปกระทืบซ้ำด้วย
ไม่แต่ผมจะมีโค้ดลับผมไม่แกล้งแบบนี้แล้วไงแต่ผมจะมีโค้ดลับ
ห้ามแกล้งแบบนี้แล้ว
ว่าพี่นี้อันนี้จริงแหละ
แต่ตกใจจริง เพราะว่าเราก็คือซานิเป็นคนจริงเป็นคน sensitive เรื่องแบบคนที่แบบเรารักอะแล้วแบบถ้าเขาต้องเป็นอะไรไปเหมือนอย่างล่าสุดเนี้ยคนก็จะรู้ว่าตอนแฟนคลับเราเสียเราก็ร้องไห้ไปเลย3วันอะไรอย่างเงี้ย3วันแล้วเราไม่เข้าบ้านจนแม่งงว่าเฮ้ยลูกเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ร้องไห้คือเราร้องหนักมากแล้วพอยิ่งเป็นเขาอะซึ่งเราทำงานกับเขามานานแล้วเราก็รักเขาด้วยเรายอมรับเลยว่ารักเขาถึงแม้เขาจะเลวนะเราก็รักเขาน้องคนเนี้ย พอมันเป็นอะไรขึ้นมาเราก็งงเราไม่โฟกัสอะไรเลยแล้วตกใจถึงขั้นว่าเรายกขามันนะเพื่อจะไปโรงพยาบาลน่ะ
พี่นี่รู้ป่ะวันนั้นผมเล่นอ่ะผมบิ้วตัวเองตั้งแต่เช้าเว้ย ผมจะมีอาการอย่างนั้นจริงๆเลยนะเว้ยอยู่ดีเหงื่อผมก็ออกมือ
มันเหมือนจิตมันสั่งกายอะเนาะ
แล้วมือผมก็เย็นเจี๊ยบเลยว่าแต่เหงื่อออกผมว่าพี่นี้ มือผมเย็นเจี๊ยบเลยแต่เหงื่อออกพี่นี้ก็มาจับมือเฮ้ยมือมึงเย็นมากแต่ทำไมเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเหงื่อออกจริงนะ
แล้วหัวใจแล้วแหละพี่นี้ก็บอกเป็นโรคหัวใจแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายพอแบบถือเค้กเข้ามาโอ้โห อยากจะด่าเป็นภาษาตุรกี
ไม่แต่จังหวะนั้นเหมือนพี่ดีใจว่าแบบโล่ง
ดีใจโล่งใจว่าเอ้ยมันไม่เป็นอะไรแต่พอรู้ว่ามันไม่เป็นอะไรปุ๊บมันร้องไห้เลยเพราะว่าด้วยความเราตกใจอ่ะแล้วเราก็ไม่อยากให้คนใกล้ตัวเราอ่ะเป็นแบบนี้คือเราจะห่วงมากเราจะกังวลมากเรื่องเดียวนะ
หมายถึงว่ามีคนเคยแกล้งพี่ไหม
มี ไม่เคยเพราะเขารู้ว่ามันเป็นเรื่องความเป็นความตายที่แบบที่คนอื่นเขาอาจจะปกติแต่พี่นี้ไม่ได้เลยคือแค่เอาแค่ไม่สบายอ่ะแค่สมมติแบบแม่ไม่สบายหรือแบบพ่อไม่สบายหรือผู้จัดการไม่สบายอ่ะถามทั้งวันถามจนคิดว่าคนป่วยอ่ะเขาคงไม่ได้พักอ่ะกูจะตายเพราะมึงนี่แหละอย่างเงี้ย
โอ้ย นี่ดอกนี้คนด่าหมดเลยเนี่ย ดอกนี้คนจะด่าหมดเลยเนี่ยคือต้องบอกว่าผมอะก็ไม่คือคิดน้อย
ไม่หรอกตั้มไม่รู้ว่าแบบพี่นี้แบบเป็นหนักคือผู้จัดการอ่ะเขาบอกแค่คร่าวๆบอกน้องแค่คร่าวๆว่าอ๋อพี่นี้
จังหวะนั้นอะคิดเอาสนุก
sensitive เรื่องเนี้ยคิดว่าร้องไห้เรื่องนี้แน่ๆนี่เขาก็เลยแบบว่าอยากให้แบบประทับใจเพื่อมันเป็นเหมือนเหตุการณ์ที่จดจำเป็นยังไง
จำไหมอะ
จำสิ
จำเลย คิดว่าอย่างนั้นแต่ว่าก็ไม่เห็นเว้ยแล้วผมอะก็เล่นแบบพยายามแบบว่าจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าแบบเหวอไปเลยอะไรเงี้ยก็ไปบีบน้ำตา บีบน้ำตาหม่อมน้อยเข้าเลยตอนนั้น
ไม่แต่ตอนนั้นน่ะหลายคนจะเข้ามาคอมเมนต์ว่าซานิสติดีมากเพราะว่าคือเราอะรู้สึกว่ามันกำลังเกิดอันตรายกับเขาแล้วอะเราจะทำยังไงดีวะถ้าเราจะร้องไห้ตอนเนี้ยมันไม่มีประโยชน์แล้วเราต้องช่วยน้องก่อนเพราะน้องหน้าซีดมากแล้วตอนนั้นเอาเสื้อผ้าออกเอาน้องไปโรงพยาบาลเอาทำยังไงก็ได้ให้เร็วที่สุดแล้วถึงเวลานั้นอะเราถึงจะมาร้องไห้ที่หลังนึกออกปะแต่ตอนนั้นเราต้องแบบช่วยเขาอะไรก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยพอช่วยเขาแล้วพอเขาเดินเข้ามาโอ๊ย
อาจจะร้องเพราะโล่งนี่แหละผมว่าโล่งแบบว่าเออ
มันหลายอย่างอะมันเหตุการณ์หลายอย่างคือเลว โล่ง ชั่ว ไม่มีดีเลย
โอเคคนดูไม่ต้องด่านะพี่ธานีเขาจัดให้ผมครบแล้ว ไม่ต้องด่าแล้ว
แต่ก็ซึ้งใจขอบคุณน้องขอบคุณน้องมากๆแล้วก็ที่จริงรายการอยากให้รายการเขาดังอยู่แล้วแหละแล้วก็วันนี้ก็สมใจอยากเขาแล้วแสน subscribe แล้วก็ล้านวิวแล้ว
บอกเลยว่าถ้าถามว่าใครคือคนปั้นผม ให้แบบเป็นยูทูบเบอร์แล้วแบบยอดวิวมาขนาดนี้ต้องขอบคุณโดมจารุวัฒน์มากๆที่ถือกล้องถ่าย
โอ้ยยืนอยู่นี่สิ
<laughs> พี่นี้คือคนปั้นผมนะ YouTube นะคลิปแรกล้านวิวต้องพี่นี้นะ
เหวอไม่รู้
ไม่รู้
แต่ว่าเหมือนแบบเหมือนแกนบอกว่าพี่นี้หนูเพิ่งมารู้ทีหลังว่ามันอ่ะชอบแกล้งพี่หนูก็เลยหลุดคำแรกออกมาว่ามึงแกล้งปะเนี่ยอะไรอย่างนี้คือเขาอาจจะรู้กันมาก่อนว่าชอบแกล้งเป็นนิสัยชอบแกล้งแต่พอเห็นล้มลงไปจริงๆแล้วหน้ามันซีดจริงด้วยไงแกรมก็เลยแบบเฮ้ยหรือว่าจริงวะก็เลยเหวอกันไปหมด
ไม่แล้วพี่แกมาตกใจที่โปรดิวเซอร์พูดออกมาว่ามันเป็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมันก็เลยแบบ
ใช่
ช็อกไปเลยก็ทำอะไรไม่ถูกเลยพี่แกเหมือนเต้นละ เหมือนเต้นเลยอะ
แบบว่าอ้ากันไปแล้ว
โอ้ยอันเนี้ยอ่ะอันนี้แบบพูดแบบเป็นทางการอะซีเรียสนะหนึ่งเลยขอโทษก่อนแฟนคลับพี่ซานิ ที่แบบว่า ไปทำให้ศิลปินของเขา ร้องไห้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะแบบว่าผมอะคิดว่ารักอยากหยอกอยากอะไรแต่มันอาจจะแรงไปอันนี้ขอโทษไปด้วยนะครับสำหรับบางคนนะแล้วก็ขอขอบคุณที่มากด sub ช่องผมแล้วก็เข้ามาดูแล้วบางคนก็ให้การคอมเมนต์ชี้นำ ในเรื่องที่ดีบางคนก็ตักเตือนอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเอามาปรับใช้นะครับว่าบางทีตรงนี้มันไม่ดีตรงนี้มันไม่ดีก็พยายามจะเอามาปรับปรุงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่
ตักเตือนอะเนาะใช่
เห็นในสิ่งที่ทำ
ส่วนใคร ที่พิมพ์คำว่าเกลียดมานะคะเกลียดตั้มเข้ามา
ครับ ครับ
แปลว่าถูกจุดประสงค์แล้วมันต้องการแบบนี้นะคะถูกจุดประสงค์แล้ว
ทุกวันนี้คนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าตั้มเขาคิดว่าคำว่าเฮี้ยคือคำชมเหรอ
ถามว่าใช่ไหมใช่เพราะว่า หลายครั้งที่พี่พูดไปมันยิ้มรับพี่ก็ มันเป็นคำชมหรือเปล่าว่า ประสบความสำเร็จ
ยังไม่ประสบความสำเร็จเราก็จะทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆแต่ก็จะระมัดระวังอะไรให้มันมากขึ้นเท่านั้นเองครับ